ตอนนี้ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะคะทุกคน ตอนแรกเราจะอยู่ตรงนู้นนะ ในห้องแยกเชื้อโรคนะคะ ก็คือตอนแรกที่น้องมาอาการน้องแย่ ปอดค่อนข้างไม่แข็งแรงหนักมากนะคะ ก็คุณหมอก็เลยย้ายเข้าไปข้างใน เพราะว่าคิดว่าน่าจะได้ใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ พอเข้าไปอยู่ข้างในก็ยังใส่ออกซิเจนลมร้อนอยู่ ทีนี้อาการดีขึ้น ก็เลยไม่ได้ใส่ท่อ อยู่ข้างในนั้นก็ตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 15 เนาะ ก็ 4 วัน แล้วก็ได้ย้ายออกมาช่วงประมาณ 6 โมงนิดๆ ก็จะเกือบๆทุ่มทุกคน ย้ายออกมาจากในห้องนั้นมาอยู่ห้องรวม ก็ง่วงแหละ แต่ตอนนี้นอนไม่ได้ไง เขาไม่ให้นอนด้วยเนี่ย ผ้าก็ไม่ห่ม นอนด้วยก็ไม่ได้ ไล่แม่ลงเตียงอีกต่างหาก เก่งอะ เดี๋ยวนี้เก่ง รู้เรื่องแหละ แต่พูดไม่เป็น โอเคค่ะทุกคน ฟิลเตอร์ย้ายออกมาจาก ห้องข้างในแล้วนะคะ ออกมาอยู่ข้างนอกตรงเตียงรวมกับเพื่อนๆแล้วนะคะ ก็คิดว่าอาการก็น่าจะดีขึ้นเยอะแหละ หมอถึงให้ออกมาเนาะ ก็เพราะว่าตอนที่หมอมาตรวจ หมอก็บอกอยู่นะคะว่า อาการดีขึ้นกว่าวันแรกที่มา เพราะฉะนั้นแล้วก็ ภาวนาให้ได้ออกจากโรงพยาบาลเร็วๆเนาะ แม่อยากออกแล้วนะคะ แล้วก็อยากพาเขาออกจากโรงพยาบาลด้วย อยู่โรงพยาบาลเชื้อโรคมันเยอะทุกคน แล้วก็ คนป่วยอ่ะ เด็กก็ป่วยเยอะนะ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ ป่วยเยอะมาก ฝากผู้ปกครองนะคะ สังเกตอาการของลูกด้วยนะ อย่างน้องฟิวเนี่ย คนอื่นมาผู้ปกครองคนอื่นนะ ที่ถามที่เขาเป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอ เขาบอกว่าลูกเขาไข้ขึ้นสูง สูงมาก สูงจนช็อกก็มีนะ บางคนน่ะ แต่ว่าน้องฟิว ไข้ไม่สูงค่ะ ไม่สูง ทำไมถึงว่าไม่สูง ไม่เกิน 38 ทุกคน คือ 38 ก็ถือว่าสูงอยู่ แต่ก็ยังไม่สูงมากเนาะ สูงขึ้นมานิดนึง เหมือน 37.5 ไข้อ่อนๆ อย่างเงี้ย 38 ก็ถือว่ามีไข้ ถือว่าไม่สูงนะ สำหรับแอน แอนว่ามันไม่สูง แต่ว่าฟิลเตอร์จะมีอาการหายใจแรง ฟิลเตอร์มีอาการหายใจแรงทุกคนค่ะ แล้วเวลาเขาหายใจเนี่ยตรงลิ้นปี่ตรงเนี้ยมันจะบุ๋มเข้าไป มันจะบุ๋มเข้าไป อันแหละ ถ้าใครมี อาการแบบนี้รีบพาลูกมาโรงพยาบาลนะ อย่าชะล่าใจนะคะ ทุกคนมันอันตรายนะ โอเคฟิลเตอร์ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะอัปเดตอาการน้อง ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ง่วงนอนไม่ได้ เขาไม่ให้นอน นอนลงปุ๊บเขาตีนถีบออกทันที